ปุบปับจับเป้เที่ยว EP 3 วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเราจะพาทุกท่านมาชมวิวสวยๆของภาคอีสานจะเป็นที่ไหน เตรียมตัวไปชมกันโลดวู้
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ อะไร ปุบปับจับเป้เที่ยว
จะไปเที่ยว นะฮะ
วันนี้เราจะไปกันที่
หินช้างสี
เรามากันที่หินช้างสีครับ
หินช้างสี
ไม่ใช่ไป เพราะว่าเรามา
เรามาถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงแล้ว
นะครับผม
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเนาะ
ทางขึ้นครับ
เป็นทางขึ้น
ซึ่งหินช้างสีนะครับ ตั้งอยู่ที่เขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองใช่ไหมครับคุณ
น้ำพอง ใช่ครับ แล้วมันอยู่ห่างจากอำเภอเมืองขอนแก่นไกลไหมครับเนี่ย
ประมาณ 31 กิโลเมตรนี่เองนะครับผม
โอ้ก็ไม่ไกลมากนะครับ
ขับรถก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้คือวิวคร่าวๆ
หลักๆของที่นี่นะครับก็จะมีจุดชมวิวอยู่ตามหน้าผาต่างๆนะครับ แล้วก็หลักๆเลยที่นี่อยู่ติดกับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ซึ่งสามารถเที่ยวจากที่นี่แล้วก็แวะไปถ่ายรูปที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้นะครับ ซึ่งวิวหลักๆของหินช้างสีนี้จะเป็นวิวของอาจจะพูดได้ว่าทะเลสาบอุบลรัตน์เลยก็ว่าได้นะครับ บอกเลยว่าทางภาคอีสานส่วนใหญ่จะมีแต่หุบเขาเนาะวิว ถ้ามาที่ขอนแก่นเราก็จะได้วิวที่แปลกและไม่เหมือนใครนะครับ รับรองว่าคนที่มาจากต่างจังหวัด รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมครับคุณแฟรงค์
ใช่ครับผมคุณจิรายุ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคุณแฟรงค์
บรรยากาศดีมากครับคุณจิรายุ ซึ่งบอกได้เลยว่าที่นี่ลมแรงมากนะครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้ บรรยากาศก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจมากใช่ไหมครับแฟรงค์
ใช่ครับผม
เพราะว่า มันไม่ได้ลำบากเลยใช่ไหม
ใช่
คือนั่งรถมาจากทางเข้าทางอุทยานนะครับ11 กิโล เข้ามาแล้วก็เดินชมวิวตามหน้าผาเราก็จะได้บรรยากาศแบบ
นี่เลยครับ
นี้เลย ยังกับต่างประเทศเหมือนไม่ใช่ขอนแก่น โอ้
สดมากนะครับ
ต่อมาอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
นี่คือบรรยากาศ
ต้องบอกว่า ถือว่าผมให้เป็น unseen อย่างหนึ่งของขอนแก่นเลยก็ว่าได้ ถ้ายังไงก็ได้ผ่านมาทางขอนแก่นก็อย่าลืมแวะมาที่หินช้างสีนะครับ ที่เขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันจุดต่อไปเลย
สำหรับที่นี่ก็เป็นผาตะเวนลับฟ้านะครับผม ซึ่งก็บอกได้เลยว่าวิวที่นี่นั้นเป็นไฮไลท์ของที่นี่กันเลยทีเดียว
แต่ก็น่าเสียดายนะครับคุณแฟรงค์ที่วันนี้เราไปไม่ครบนะครับยังเหลือด้านในอีกหลายจุดเลยที่เป็นไฮไลท์สำคัญของหินช้างสี แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่วันนี้เราได้มาชมพระอาทิตย์ตกที่ริมหน้าผาแห่งนี้นะครับซึ่งวิวก็ถือว่าสวยมากๆยังไงก็เราก็ขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ของจังหวัดขอนแก่นไว้ด้วยนะครับซึ่งผมกับคุณแฟรงค์ก็ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของอุทยานแห่งชาติน้ำพองแห่งนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่กับพวกผมสองคนในปุบปับจับเป้เที่ยว
ใน EP ต่อไปครับผม
แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายครับผม
วิว